สวัสดีครับวันนี้ก็เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเกม World of Tanks ในโหมดฟุตบอลโลกนะฮะทาง Wargaming ก็ได้ให้รถ T62A Sport ทุก คนฮะจะจอดอยู่ในโรงรถท่านเรียบร้อยแล้วฮะไม่ใช่เท่านั้นครับแล้วก็มีการล่าเหรียญครับเป็นเหรียญฟุตบอลโลกนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูสักแป๊บหนึ่งฮะนี่ครับ นี่ฮะนักฟุตบอล 2014 ฮะเหรียญนี้ผมก็ได้ไปจัดเรียบร้อยนะฮะชนะโดย T62A ฮะชนะคุณแค่เล่นให้ชนะครับยังไงก็ได้ฮะเราแพ้มกันอยู่แล้วเยอะแล้วใช่ป่ะก็เดี๋ยวเราไปเนี่ยเดี๋ยวออกก่อนนะฮะ โอเคสำหรับการติดอุปกรณ์ผมขอแนะนำเป็น ชุดซ่อมครับชุดซ่อมขนาดใหญ่ฮะนี่ฮะเป็นกล่องเครื่องมือขนาดใหญ่คือตอนนี้ผมไม่มีตังค์ซื้อนะฮะก็ป่านไปก่อนนะก็ซ่อมเครื่องมือขนาดใหญ่ฮะส่วนกระสุนฟรีครับ ฟรีทุกอย่างเอ๊ะจะเป็นยังไงนั้น ไปดูพร้อมๆกันครับนี่ครับเป็น ชิงแชมป์ฮิมดอฟครับสนามฮิมดอฟสเตเดียมครับจะแบ่งทั้งสองฝ่ายเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินฮะฝั่งละ3คนครับมีจะเรียกเป็นผู้รักษาประตูดีหรือเปล่านั้นก็ติดตามชมครับโอ้โหให้ผมมาเป็นผู้รักษาประตูนะฮะแต่ผมไม่ขอเป็นฮะเวลาในการแข่งขันใช้5นาทีครับใครยิงครบ3ก่อนชนะครับหรือว่าจะเสมอ 1-1 ก็ได้ไปค่า EXP ฟรี500ครับแต่ชนะได้ EXP 1000 ฮะ EXP มีไว้ทำไรถ้าเผื่อใครไม่รู้ครับก็สามารถจะใช้ทองในการแปลง EXP ไปเล่นคันอื่นได้ฮะไปวิจัยสายอื่นนั่นเอง
ได้เวลาเคลื่อนขบวนแล้ว
ไปเลยฮะ เริ่มเข้ามาแล้วครับนี่ฮะสนามครับชัดเจนฮะนี่ครับเราไฟกันนะเราไม่สนใจฮะเราโอ้โอ้ก็ 62A นี่โหมดนี้ครับมีความพิเศษคือเกาะของมันนี่จะ999ครับเราทำได้แค่ยิงตะขาบมันเท่านั้นเองฮะอย่างอื่นเราทำไม่ได้ ชนตีตะขาบแหกตีตะขาบถูกยิงอะไรประมาณนี้ฮะนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหไม่แม่น ลบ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  ลบไม่รู้จะโรนโดซะแล้วนี่เอ้ยนี่ฮะ
ตีนตะขาบถูกยิงตีนตะขาบได้รับความเสียหาย
ไปชนกูทำไม นี่ฮะเราก็จะสามารถแบบ body block ครับให้
เรา เสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้ว
เพื่อนได้ลากเลื้อยลูกบอลนะฮะการลากเลื้อยก็ไม่ใช่
เราซ่อมตีนตะขาบแล้วไปต่อได้ เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้ว
เรื่องง่ายฮะเพราะว่ามันยากซะเหลือเกินฮะเพราะว่า
เราขยับไม่ได้ ตีนตะขาบซ่อมเสร็จแล้วเคลื่อนที่ได้เลย
มีการ ผมว่ารถถังนะครับมันไม่ใช่คนแล้วนี่ฮะ ตัดตีนขาไปก่อน
งัดดันเข้าเต็ม
ไปไหนลูกบอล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  ป้าก็ให้แล้วตัดหน้าอีกฮะ
ตีนตะขาบใช้การไม่ได้เราอยู่กับที่
โอ้ ย ตีตะขาบแล้วถูกยิงแต่มันซ่อมเร็วครับมันซ่อมเร็วและความพิเศษของมันอยู่
เราซ่อมตีนตะขาบแล้วไปเลย เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้ว เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้ว
ไม่ฮะยิงไปเลยฮะก็สามารถที่จะใช้การยิงก็คือนี่การยิงเหมือนโหมดธรรมดาแหละฮะ
เราขยับไม่ได้ เราซ่อมตีนตะขาบเสร็จแล้ว ตีนตะขาบซ่อมเสร็จแล้วเคลื่อนที่ได้เลย เราขยับไม่ได้
นี่ฮะ แล้วก็
ตีนตะขาบซ่อมเสร็จแล้วเคลื่อนที่ได้เลย
โอ้โหนี่ครับมีผู้สาประตูนี่ฮะกันถังไว้ฮะเราไม่สนใจฮะนี่ฮะ อ๋อ แต่เพื่อนกู ตัดตีนนะฮะ
กระสุนเจาะเกราะไม่ได้
ไล่ยิงตีนขาครับยิงตีนขากันให้ว่อนฮะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็วๆใจเย็นเย็นเย็นนี่ฮะ ตัดสามารถตัดตีนข้าศึกครับไม่ให้ข้าศึกได้เลี้ยงบอลไม่ฮะเราก็ชนเขา
โดนแบบนั้นเจ็บหนักแน่นอน เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้ว
เราก็พังเออโกโกโกผู้สาประตู
เราขยับไม่ได้ เราซ่อมตีนตะขาบแล้วไปต่อได้
ผู้สาประตู สามารถ ดีสุดยอดมันต้องอย่างนี้ไอ้หนุ่มโหลดมาแล้วปีเตอร์เช็ควิ่งมันปากใครโอ้โหจะมายิงอย่างนี้มันไม่ได้มันไม่ได้มันต้องฝีมือหน่อยนี่ฮะเราก็สามารถที่ยิงแอคแท็กฟุตบอลออกไปได้
เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้ว ตีนตะขาบใช้งานได้แล้วลุยต่อเลย
แต่ทีมโอ้โหวิ่งเร็วอย่างกับเมสซี่ครับ control บอลไปแล้วจะจนหลบไปแล้วครับไป
ตีนตะขาบใช้งานไม่ได้เราอยู่กับที่
ตีแหกตีแหกไม่เป็นไรครับทำการแอคแท็กฟุตบอลให้ไปไกลได้ที่สุด
เราซ่อมตีนตะขาบแล้วไปเลย
เข้าข้างๆนี่เพราะมันเลี้ยงยากโอ้โห นี่ฮะผมโชว์ ซ้ำทำเซียนครับโอ้ยยกโลบยกโลบ อ้าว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 อะไรอะไรอ่ะอะไรอ่ะ ไอ้นี่ฮะเรากันไว้สวยสวยโอ้โหรับบอลมา
เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้ว
ก็ประมาณนี้ครับก็ไล่เลี้ยงกันไปยิงกันไปเรื่อยๆฮะ
เราซ่อมตีนตะขาบแล้วไปต่อได้
นะ
เราขยับไม่ได้
ดูข่าวฝึกยิง
เราซ่อมตีนตะขาบแล้วไปเลย
ครับว่ายิง ยิงเหรอยิงทันเหรอยิงทันเหรอ ไอ้ฮะยิงก็หมันไส้ฮะไม่มีอะไร
ดันเข้าเต็ม
ก็สำหรับลูกกระสุนมันจะให้มา900ลูกครับก็ไม่ได้เสียตังค์ซื้อลูกกระสุนแม้แต่นิดเดียวครับ
ตีนตะขาบใช้การไม่ได้เราอยู่กับที่
ฟรีทุกอย่างครับและพิเศษกว่านั้นคือเราได้ EXP
เราซ่อมตีนตะขาบแล้วไปเลย
500ฮะบางทีเล่นทีละได้
ยิงไม่เข้า
EXP ครับไม่มีการขาดทุนใดๆทั้งสิ้นครับ โอ้โหสองทัดลูกบอลนะลูกบอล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  ไอ้ อยากดี ป้า โอ้โหแนวหลังนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยฮะนี่ครับคนที่อยู่แนวหลังก็จะทำการยิงฟุตบอลออกไปฮะเดี๋ยวดูครับนี่ อาจจะเบียดจะเบียดจะเบียด โอ้มีการแบบ
เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้วเราขยับไม่ได้
นี่ฮะเราก็ต้อง
ตีนตะขาบซ่อมเสร็จแล้วเคลื่อนที่ได้เลย
ยิงออกไปเพราะว่า เราไม่ยิงไม่ได้ฮะเดี๋ยวมันจะยิง ทีมเราครับนี่ฮะ ต้องการสุดชีวิตสุดชีวิต สุดชีวิต
เกือบโดนซะแล้ว
นี่ฮะ โอ้โหโหลดมาสเตน บอกแล้วผมโรนโด ได้บอลจึงมาสับขาหลอกถอยชนเอง
เราขยับไม่ได้
ไอ้ห่ายิง
ตีนตะขาบซ่อมเสร็จแล้วเคลื่อนที่ได้เลย
ไอ้ห่ายิง
รอแค่สะกิดมันเอง
โอ้โหโอ้โหโรนโดไปอีกแล้วฮะ ไปอีกแล้วใจขึ้นมาแล้วครับเลี้ยงบอล100 เมตรชายเลี้ยงคนเลี้ยงคนเลี้ยงบอล
เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้วเราขยับไม่ได้ ตีนตะขาบซ่อมเสร็จแล้วเคลื่อนที่ได้เลย
ไม่หวานไม่หวานโอ้โหเป็นอย่างนี้เลย นี่ ไม่ไง นี่หวาน นี่ไงยิงเขาเลย อย่าบอลของฉันบอลของฉันบอลของฉัน โอ้ยหลบหลบยิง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 อย่าแย่งกัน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  แย่งกันแย่งกันทำไมเรา
เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้วยิงไม่เข้า เราซ่อมตีนตะขาบแล้วไปเลย
พอยิงกลับมันกล้องเราฮะเราก็จะ
ตีนตะขาบใช้การไม่ได้เราอยู่กับที่
หลบ
ตีนตะขาบซ่อมเสร็จแล้วเคลื่อนที่ได้เลย
นี่ฮะโอ้โหยังไม่โดนฮะงานหยาบนะครับทีมผมโดนบุก ไอ้ go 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 แล้วแล้วรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย ก็มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะสำหรับการไล่ยิงประตูนะฮะ ไม่ใช่เรื่องยาก เราก็ รอหลอยครับอย่ายิง ไอ้นี่ก็ยิงอยู่นั่นแหละตีนข่าวนะ
กระสุนเจาะเกราะไม่ได้
โอ้ยไม่อย่าเอาชนเสาชนเสาชนเสายิงเอายิงเอายิงยิงออกยิงออกยิงเข้ายังไงเราเอ้ยยิงเรา เงย
เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้ว เราซ่อมตีนตะขาบแล้วไปเลยโดนแบบนั้นเจ็บหนักแน่นอน
โอ้โหไม่ไหวจะเคลียร์ แพ้ครับแต่ไม่เป็นไรฮะเราก็ได้
เราขยับไม่ได้
ถ้าสำหรับการแพ้เราจะไม่ได้ EP
ซ่อมตีนตะขาบเสร็จแล้วไปต่อเลย
ยังสงคราม FOOTBALL ยังไม่จบอย่าเพิ่งนับผลสกอร์ เอาปะล่ะสนุนเหรอ นี่ฮะยิงมันเด้งออกมา